มวลมารลำพอง น.นพรัตน์ มารร้ายกลายกล้ำ นั่นเป็นวันที่3หลังจากที่เนียบฮวงเป่าเกียหุนและขงชื้อออกจากสมาคมใต้ล่า ตอนนั้นทั้งสามยังไม่บรรลุถึงภูเขาส่งสัวยังไม่เผชิญกับเจ้ามนมาร วันนั้นบุญทิวทิวที่ได้รับคำสั่งจากหงป่านำมือดีของสมาคมใต้ล่า20คนออกสืบค้นชาติกำเนิดของขงชื้อ อย่างลำบากยากเย็นบุญทิวทิวสืบเสาะถึงหมู่บ้านขงแกชึงหมู่บ้านตระกูลขงซึ่งอยู่นอกเมืองเทียนอิมห่างไป20ลี้ หมู่บ้านขงแกชึงเป็นถิ่นกำเนิดของขงชื้อ ฟังว่าแก้วตาดำถือกำเนิดที่หมู่บ้านเทียนลิงห่างจากเมืองเทียนอิม10ลี้ บัดนี้ขงชื้อที่ถูกแก้วตาดำขนานนามเป็นดวงเนตรมารร้ายก็ถือกำเนิดที่หมู่บ้านขงแก่ชึงซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเทียนอิม20ลี้ หมู่บ้านทั้งสองแห่งอยู่ใกล้กันยิ่งดังนั้นบุญทิวทิวสั่งให้มือดีทั้ง20คนเข้าหมู่บ้านขงแก่ชึงไปสอบถามจากชาวบ้านในที่สุดเมื่อยามสนธยาสืบทราบว่าบ้านเดิมของขงชื้ออยู่ซอกมุมแห่งหนึ่งในหมู่บ้านขงแก่ชึง คนทั้งหมดพอเดินทางถึงบ้านเดิมของขงชื้อเดือนเสี้ยวก็ทอแสงที่ขอบฟ้าใต้แสงจันทร์สาดส่องบ้านเดิมของขงชื้อมีสภาพชำรุดทรุดโทรมคล้ายกับบ้านร้างหลังหนึ่ง นับตั้งแต่บิดาของขงชื้อนำขงชื้อเข้าสู่สมาคมใต้ล่าบ้านเดิมก็ถูกทิ้งรกร้างก่อนที่บิดาของขงชื้อจะหายสาบสูญก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจากเขาดังนั้นไม่มีโอกาสกลับมาดูแลบ้านเดิม บ้านเดิมของขงชื้อปลูกอิงเชิงเขาดังนั้นจุดเด่นของบ้านคือ กำแพงด้านหลังเชื่อมติดกับเนินเขาสูง3 วาทำให้บ้านหลังนี้ยิ่งเล็กกระจ้อยร่อยกว่าเดิม ซึ่งความจริงบ้านหลังนี้มีขนาดเล็กจริงๆเมื่อบุญทิวทิวนำมือดีของสมาคมใต้ล่าเดินเข้าบ้านเดิมของขงชื้อ พบว่ากึ่งกลางห้องเป็นห้องรับแขกนอกจากนั้นประกอบด้วยห้องข้างกับห้องครัวนอกจากมีขนาดเล็กแล้วไม่มีลักษณะพิเศษอันใด แต่เมื่อบุญทิวทิวจุดตะเกียงน้ำมันภายในห้องขึ้น พบว่าส่วนหลังของห้องรับแขกบนผนังที่ติดกับผนังศิลากลับแขวนกระจกทองเหลืองขนาดใหญ่สูงเท่าศีรษะคนบานหนึ่ง กระจกทองเหลืองมีลักษณะประหลาดที่ริมขอบแกะสลักเป็นรูปมังกรสองตัว ตามังกรแวววาวคล้ายถลึงมองบุญทิวทิวและพวกที่บุกรุกเข้าเคหสถาน บุญทิวทิวใจหายวูบรู้สึกว่ากระจกทองเหลืองบานนี้ช่างลี้ลับนักบ้านเดิมของขงชื้อมีขนาดเล็กเหตุใดแขวนกระจกทองเหลืองบานใหญ่เช่นนี้นับว่าไม่รับกับบ้านอันซอมซ่อจริงๆแต่จุดประสงค์การมาของบุญทิวทิวไม่ได้มาศึกษากระจกทองเหลืองหากแต่ได้รับคำสั่งจากฮงป่ารุดมาดูว่าที่นี้มีเบาะแสเกี่ยวกับชาติกำเนิดของขงชื้อหรือไม่ จึงสั่งให้มือดีทั้งหมดตรวจค้นบ้านโดยละเอียด หากบุญทิวทิวมองดูกระจกทองเหลืองให้ดีจะพบว่ากระจกทองเหลืองไม่ได้เป็นเครื่องประดับในบ้านเดิมของขงชื้อหากแต่ถูกนำมาแขวนไว้ไม่นาน ยังมีเครื่องเรือนทุกชิ้นภายในบ้านมีฝุ่นละอองจับเกรอะกรังใยแมงมุมขึงเกลื่อนกลาด มีแต่กระจกทองเหลืองที่ไม่แปดเปื้อนแม้ธุลี กระจกถูกฝุ่นละอองจับได้โดยง่ายเหตุใดกระจกบานนี้ไม่แปดเปื้อนแม้ธุลี นี่นอกจากว่ามีคนแวะมาเช็ดถูกระจกอยู่เสมอ ไม่นานให้หลังมือดีทั้งหมดตรวจค้นบ้านทั้งหลังโดยรอบแต่ไม่มีผลลัพธ์อันใดมิคาดปรากฏมือดีผู้หนึ่งเดินออกจากห้องข้างซ้ายมือร้องว่า บุญจงก้วงพ่อบ้านแซ่บุญท่านดูบริวารค้นพบอะไร พลางประคองส่งม้วนกระดาษม้วนหนึ่งมาบุญทิวทิวรับมาคลี่ดูเห็นบนหน้าปกเขียนอักษรคำสะดุดตาว่า ขงแก่จกโพ ประวัติตระกูลขง บุญทิวทิวไม่กระตือรือร้นสนใจเท่าใด ทั้งนี้เพราะผู้ที่เข้าสังกัดสมาคมใต้ล่าต้องถูกสอบประวัติขึ้นไป3รุ่นบุญทิวทิวเป็นคนสนิทของหงป่าดังนั้นทราบประวัติของเหล่าบริวารโดยกระจ่าง เท่าที่บุญทิวทิวทราบบิดาของขงชื้อเรียกว่าขงอี้เจ้าแป๋ปู่ของนางเรียกว่าขงเจีย เจงโจ้ทวดของนางเรียกว่าขงขุน แต่ในเมื่อนี่เป็นการพบเห็นเพียงหนึ่งเดียวบุญทิวทิวยังคงพลิกดูเที่ยวหนึ่ง ที่บันทึกในปูมประวัติเป็นชื่อขงอี้ขงเจียและขงคุณจริงๆ พร้อมทั้งระบุอาชีพของคนแต่ละรุ่นไม่คู่ควรกับการสนใจ แต่เมื่อบุญทิวทิวอ่านต่อไปสีหน้าเริ่มแปลเปลี่ยนกลับกลายที่แท้ตระกูลของขงชื้อไม่รวบรัดธรรมดาดังที่คาดคิดไว้ บรรพบุรุษของขงชื้อทั้ง9รุ่นล้วนธรรมดาไม่มีใดแปลกพิสดารแต่เมื่อไล่ขึ้นไปถึงบรรพบุรุษรุ่นที่10ชื่อของเขากลับเป็นความลับน่าตระหนกประการหนึ่ง บุญทิวทิวลังเหงื่อออกมาพึมพำว่า ขงชื้อแม้แต่เจ้าเองคงคิดไม่ถึงว่าบรรพบุรุษรุ่นที่10ของหญิงรับใช้อันต้อยต่ำเช่นเจ้า กลับเป็น เอ่ยถึงตอนนี้กล้ำกลืนคำพูดไว้เปลี่ยนเป็นกล่าวว่า ในที่สุดเราเข้าใจแล้วว่าเหตุใดแก้วตาดำจึงชักนำขงชื้อไปยังวัดเสียวลิมยี่ ที่แท้เกี่ยวพันถึงบรรพบุรุษรุ่นที่10ของนางเอง มือดีสมาคมใต้ล่าผู้หนึ่งอดถามมิได้ว่า บุญจงก้วงท่านที่แท้พบเห็นอันใด บุญทิวเที่ยวไม่ตอบคำซุกเก็บม้วนประวัติไว้ในอกเสื้อ กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า มิต้องถามมากความครั้งนี้พวกเราประกอบความดีความชอบใหญ่หลวงพวกเรากลับไปเตรียมรับการเลื่อนตำแหน่งเถอะ พลางก้าวยาวๆออกจากบ้านของขงชื้อมือดีทั้งหมดก็ต้องติดอยู่ด้านหลังแต่คนเหล่านี้คล้ายละเลยข้อหนึ่งไป สถานที่ซ่อนความลับมักแฝงภัยอันตรายเมื่อความลับถูกพบเห็นภัยอันตรายจะปรากฏขึ้น บุญทิวทิวขณะจะก้าวออกจากบ้านเดิมของขงชื้อประตูบ้านพลันปิดเข้าหากันเองประตูบ้านปิดลงทั้งที่ปราศจากลมโชยผู้คนภายในบ้านล้วนใจหายวาบ มีแต่บุญทิวทิวมีพลังการฝึกปรือสูงล้ำกว่า พบว่าประตูบ้านถูกพลังสายหนึ่งบังคับให้ปิดลง พร้อมกันนั้นตะเกียงน้ำมันก็ถูกพลังไร้สภาพสายหนึ่งโบกกระโชกดับไป ภายในบ้านตกอยู่ในความมืดมิดสนิททั่ว บุญทิวทิวแม้ลอบตื่นตระหนกแต่ยังระงับสติไว้ตวาดถามว่า เป็นคนสารทิศใดบังอาจตอแยสมาคมใต้ล่าเรา ในความมืดมิดไม่มีเสียงตอบรับใดแต่ทุกผู้คนรู้สึกได้ว่ามีพลังสภาวะที่ไร้สภาพสายหนึ่งแผ่ปกคลุมบ้านน้อยเอาไว้ เป็นพลังสภาวะของยอดฝีมือกอบด้วยพลังอันเคียดแค้นชนิดหนึ่ง พลังอันเคียดแค้นที่ตัดผอฟ้าตำหนิดินถือสรรพชีวิตเป็นเป้าทำลายล้าง มือดีของสมาคมใต้ล่าทั้ง20คนล้วนถูกพลังอันเคียดแค้นนี้จู่โจมใส่ รู้สึกว่าอวัยวะภายในปั่นป่วนพากันกระอักโลหิตออกมา แม้แต่บุญถิ่วทิวที่มีพลังการฝึกปรือเหนือล้ำกว่าก็ไม่อาจรักษาตัวรอดถูกทำร้ายจนหลั่งโลหิตจากปากมา ศัตรูยังไม่ปรากฏกายเพียงแผ่พุ่งพลังสภาวะก็กระแทกทำร้ายผู้คนได้ นับเป็นยอดฝีมืออันน่าตระหนกนัก อาจบางทีเจ้าของพลังอันเคียดแค้นนี้ไม่ใช่ยอดฝีมืออันใด ถึงกับไม่ใช่คน หากแต่เป็นมารที่เข้มแข็งที่สุดน่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ ในที่สุดวัตถุธาตุที่เข้มแข็งที่สุดน่าสะพรึงกลัวที่สุดกล้ำกลายมาอีกแล้ว เหล่ามือดีสมาคมใต้ล่ากระอักโลหิตเร่งร้อนกว่าเดิม โลหิตที่มุมปากบุญทิวทิวก็ยิ่งมายิ่งมากขณะเดียวกันกระจกทองเหลืองบานนั้นพลันเปล่งประกายสีแดงออกมา กระจกทองเหลืองคล้ายถูกเผาจนแดงเพลิงบ้านน้อยอันมืดครึ้มปกคลุมด้วยประกายสีแดงอันลี้ลับ คล้ายกับโลกที่หลังกระจกเป็นขุมนรก บานกระจกกำลังจะแผ่พุ่งไฟนรกออกมา ทันใดนั้นพลังความร้อนสายหนึ่งแผ่พุ่งออกจากในกระจกทองเหลืองบุญทิวทิวใจหายวาบร้องเตือนว่า ทั้งหมดรีบโคจรพลังคุ้มครองกาย ในเสียงร้องพลังความร้อนสายนั้นม้วนถึงเบื้องหน้าคนทั้งหมดสามเฉีย อาวุธในมือเหล่ามือดีสมาคมใต้ล่าล้วนร่วงหล่นลงสู่พื้นละลายเป็นโลหะเหลวกองหนึ่ง พลังความร้อนอันน่าสะพรึงกลัวนัก แม้แต่ดาบกระบี่ยังถูกหลอมละลายอาศัยเรือนร่างเลือดเนื้อไหนเลยทนทานรับได้ ดีที่เจ้าของพลังความร้อนเพียงคิดข่มขวัญพอละลายดาบกระบี่ไปพลังความร้อนก็ม้วนกลับไปในกระจกพร้อมกับบังเกิดซุ้มเสียงแผ่วทุ้มเสียงหนึ่งดังว่า บุญทิวทิว คืนม้วนประวัติตระกูลขงมา คืนนี้เราจะอนุญาตพวกท่านล่าถอยกลับไป ซุ้มเสียงคล้ายอยู่ใกล้คล้ายอยู่ไกลบุญทิวทิวงงงันวูบใหญ่จึงกล่าว ท่าน รู้จักเราได้อย่างไร ท่านเป็นใคร ซุ้มเสียงนั้นดังว่า เราเป็นมาร มารที่เป็นจูยิ่นของแก้วตาดำเจ้าของซุ้มเสียงนี้กลับเป็นมารซึ่งครั้งกระโน้นช่วยเหลือแก้วตาดำไปบุญทิวทิวตะลึงลานกับที่ชั่วครู่ให้หลังจึงกล่าว ในโลกไม่มีมารจริงๆ ท่าน ที่แท้เป็นผู้ใดรีบปรากฏออกมา จูหยินของแก้วตาดำกล่าวว่า มารสถิตอยู่ทุกแห่งหนขอเป็นสถานที่มีคนดำรงคงอยู่ล้วนแล้วแต่มีมารทั้งนี้เพราะทุกผู้คนล้วนเป็นมารกอบด้วยนิสัยมารเพียงขึ้นอยู่กับนิสัยมารจะปะทุออกมาเมื่อใด บุญทิวทิวโต้แย้งว่าเหลวไหล เราไม่มีความอดทนรับฟังวาจาไร้สาระของท่าน กล่าวพลางกวาดตาไปยังเหล่ามือดีสมาคมใต้ล่าเปล่งคำไปออกมา เหล่ามือดีสมาคมใต้ล่าเข้าใจในบัดดลพากันหงายร่างกระโดดปราดคิดรวมพลังทลายประตูหลบหนีออกไป นี่เป็นไปตามความต้องการของบุญถิวทิวเขาเพียงคิดพึ่งพามือดีทั้ง20คนคุ้มกันเขาแต่มือดีเหล่านี้จะเป็นจะตายเขาหาแยแสสนใจไม่ น่าเสียดายจิตเจตนาของบุญถิวทิวไม่อาจตบตาจูยินของแก้วตาดำทั้งไม่อาจรอดพ้นจากเงื้อมือจูยินแก้วตาดำปริบตานั้นในกระจกทองเหลืองปรากฏมือสีเขียวปัดข้างหนึ่งยื่นออกมาราวกับมือปีศาจที่ยื่นออกจากขุมนรก มือข้างนี้ยื่นออกจากในกระจกได้อย่างไรไม่มีผู้ใดทราบได้เพียงทราบว่ากระจกทองเหลืองยังคงสภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลงมือข้างนี้คล้ายยื่นออกจากในสระน้ำก็มิปาน บุญทิวทิวและพวกไม่ทันตื่นตระหนก รู้สึกว่าบนขม่อมถูกพลังสายหนึ่งกระแทกใส่ ถึงกับฟ้าหมุนขวางดินโคลงเคลงล้มระทวยลงกับพื้นจนหมดสิ้น มือข้างนี้ยื่นออกจากในกระจกแยกย้ายกระแทกใส่ขม่อมผู้คนกว่า20คน ความรวดเร็วของการลงมือแทบไม่มีผู้ใดทัดเทียมได้ ไม่ สมควรบอกว่าไม่มีผู้ใดเห็นการลงมือของเขา บุญทิวทิวถามโพลงว่า ท่าน คิดจัดการกับพวกเราอย่างไร จูยินแก้วตาดำกล่าวว่า บุญทิวทิวท่านเลอะเลือนไปแล้ว เราบ่งบอกแต่แรกว่าเพียงท่านคืนม้วนประวัติตระกูลขงมาเราจะอนุญาตพวกท่านล่าถอยกลับไป แต่เราล่วงรู้ศักดิ์ศรีของบรรพบุรุษรุ่นที่10ของขงชื้อแล้วต่อให้ท่านได้ม้วนประวัติตระกูลขงกลับไปเราก็สามารถรายงานต่อหงปังจู จูหยินแก้วตาดำกล่าวว่า ท่านไม่สามารถรายงานต่อหงป่าทั้งนี้เพราะพวกท่านถูกเราใช้พลังพิเศษเฉพาะชนิดหนึ่งกระแทกใส่ขม่อม ชั่วครู่ให้หลังจะสิ้นสติไป รอจนฟื้นคืนสติมาล้วนกลับกลายเป็นคนพิการที่ไม่มีความคิดอ่านไม่สามารถกล่าววาจา สภาพเช่นนี้จะคงอยู่เป็นเวลานาน1 เดือน ใน1 เดือนนี้เพียงพอให้วาตะเมฆาและขงชื้อบรรลุจุดประสงค์ที่วัดเสี่ยวลิมยี่แล้ว บุญทิวทิวยิ่งรับฟังสมองยิ่งเลอะเลือนคาดว่าพลังพิเศษเฉพาะของฝ่ายตรงข้ามที่ฟาดใส่ขม่อมของเขาเริ่มทำลายสติสัมปชัญญะของเขาทีละน้อยแต่ยังได้ยินจูหยินแก้วตาดำรำพึงว่า บ้านเดิมของขงชื้อหลังนี้ความจริงสมควรทำลายไปแต่แรกเพื่อมิให้ผู้คนสืบสาวประวัติความเป็นมาของขงชื้อได้ เป็นแก้วตาดำร้องขอให้รักษาบ้านหลังนี้ไว้ พร้อมกับแขวนก่ายมึงจือเกียคันฉายเขตทวารบานนี้ไว้เพื่อเป็นสถานติดต่อระหว่างเรากับนางและเสาะตักหมอวันนี้จึงปรากฏคนภายนอกสืบเสาะมาถึง กระจกทองเหลืองบานนั้นเป็นคันฉายเขตทวารกระจกบานนั้นมีประสิทธิภาพอันใด บุญทิวที่รับฟังถึงตอนนี้รู้สึกมีพลังสายหนึ่งดึงดูดม้วนประวัติตระกูลขงซึ่งซุกซ่อนอยู่ในอกเสื้อของเขาออกไป ตกไปในเงื้อมมือสีเขียวปัดข้างนั้นได้ยินจูหยินแก้วตาดำกล่าวอีกว่า ดีที่เรารุดมาทันเวลาเพื่อขจัดปัญหาภายหลังเรามิอาจไม่พรากบ้านเดิมของขงชื้อหลังนี้ให้ลงนรกไปพร้อมกับเรา ลงนรกไปอย่างไร นรกอยู่ที่ใด น่าเสียดายบุญถิวทิวไม่สามารถครุ่นคิดสืบไป เขากับมือดีสมาคมใต้ล่าทั้ง20คนล้วนสิ้นสติสมประดีไป คำพูดสุดท้ายของจูหยินแก้วตาดำขายแฝงพลังอำนาจเหนือสรรพชีวิตในโลกล่ากับกวาดกระแทกบุญถิวทิวและพวกทลายผนังห้องออกไปร่วงฟาดลงกับพื้นซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเดิมของขงชื้อ10 วา จากนั้นภายในบ้านอันมืดมิดบังเกิดเสียงจูหยินแก้วตาดำคู่คำรามว่า เทวะไร้คุณธรรมพระสุธาไร้น้ำใจมารร้ายมีน้ำตาสรรพวัตถุในโลกล่าคืนสู่เส้นทางแห่งมารติดตามเราลงนรกไป ขาดคำบังเกิดเสียงระเบิดติดต่อกันบ้านน้อยที่เชิงเขากับถูกกระแทกทลายราบกับกลายเป็นชิ้นน้อย คันฉายเขตทวารบานนั้นก็ร่วงหล่นลงวางขวางอยู่บนพื้น คลื่นเสียงของมารกับสามารถทำลายล้างสิ่งปลูกสร้างได้มีหนำซ้ำเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยของบ้านคล้ายเผชิญกับพลังดึงดูดชนิดหนึ่งถูกดูดรั้งไปในกระจกทองเหลืองจนหมดสิ้น สุดท้ายในกระจกทองเหลืองเปล่งประกายสีแดงอีกครา แม้กระทั่งคันฉายเขตทวารก็ถูกเผาผลาญเป็นเถ้าถ่านไม่หลงเหลือสิ่งใดไว้ พื้นที่เชิงเขานอนไว้ด้วยบุญทิวทิวและเหล่ามือดีสมาคมใต้ล่าที่สูญเสียสติสัมปชัญญะ ยังมีลมราตรีโชยพัดขายส่งเสียงอุทานต่อสิ่งที่พบเห็นทั้งหมด ร่องรอยเมื่อถูกทำลายสิ้น อย่างนั้นบรรพบุรุษรุ่นที่10ของขงชื้อที่แท้เป็นใคร